สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ ผมนัทครับผม
นิวค่ะ
วันนี้นะครับเราก็จะไปงานปาร์ตี้กันอีกแล้ว เนื่องจากป้าป๊านะครับ ถูกหวย อย่าไปบอกใครล่ะ งานจะเป็นยังไงสนุกแค่ไหน ไปชมกันเลยครับ และแล้วนะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ สถานที่จัดงานของเรานะครับ ร้านอาหารปลาน้ำโขง มาอยู่ที่นี่สักพักแล้วก็เริ่มประทับใจแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศ ลมเย็นแล้วตอนนี้มีฝนตกปล่อยๆได้ feel สุดๆและที่ชอบมาก คือขาโต๊ะของร้านนี้นะครับผม ขาโต๊ะเป็นจักรเย็บผ้า
อ๋อนี่เต้าหู้ส้มเจียว
เขาเข้าไหม ถามจริงถูแล้วเท่าไหร่
หมดแล้วบอก
เออ
คุณนิวครับ
คะ
ผมว่าร้านนี้ควรจะปรับปรุงที่หนึ่งครับ
ทำไมคะ
ผมว่าไฟมันน้อยไปอ่ะมันเป็นมืดๆยังไงไม่รู้อ่ะ <laughs> โอเคขึ้นนะ
เฮียคะ หันมาทางน้องหน่อยเฮียคะ งวดหน้าขอให้
ขอให้
หนึ่งล้านนะคะ
อ่าขอให้รวยรวยรวยแล้วขอให้รวยรวยรวย
ไม่สิบล้านเลยสิบล้านไม่เอาล้านรวยกว่าน้องเอาหนึ่งล้านก็พอ
ไป
เมียขาแล้วก็ต้องแม่บ้านด้วยสิเพราะมันคนคนเดียวกันน่ะ
ไอโยนั่นน่ะ คนละล้าน อ่ะ ลายโย
ก็หมดเวลาลงไปแล้วนะครับสำหรับงานเลี้ยงในวันนี้ เดี๋ยวติดตามเราต่อนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนอะไรยังไง ติดตามชมครับผม สวัสดีครับ